สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bigwhite campervan วันนี้ เลิกงานเสร็จปุ๊บนะครับ เรามีนัดกับทีมงานแก๊ง Maxus V แปดสิบ ที่ อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ในใจกลางเมืองชลบุรีนะครับ มีภูเขาอยู่ลูกหนึ่ง แล้วก็ ที่บนเขานะฮะเป็นที่มีโฉนด พอดีรู้จักกันครับ เขาอยากจะ พัฒนาเป็นจุดจอดนอน ก็เลยเชิญพวกเรานะครับ แก๊ง Maxus V แปดสิบ เนี่ย ไปลองนอนลองพักดู แล้วผมก็จะถือโอกาสรีวิวนะครับ รถในแก๊งนะครับ ซึ่งมีสามคันว่าแต่ละคันนั้นเนี่ย ตกแต่งแตกต่างกันยังไง และคันไหนสวย เพื่อที่จะเป็นไอเดียให้กับ คุณผู้ชมทุกท่านเอาไปใช้ในการทำรถบ้านนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางมุ่งสู่ อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับผมไปกันเลยครับ นี่ครับ บรรยากาศค่อนข้างดีเพราะว่า ใกล้ทะเลลมพัดเย็นตลอดเวลา ตอนนี้ Maxus V แปดสิบ ครบแก๊งเลยครับสามคัน พรุ่งนี้เช้าจะรีวิวให้ทุกท่านได้เห็น บอดี้ด้านในนะครับ ว่าแต่ละคันมีสไตล์การแต่งยังไง ผมหลงนะครับ <laughs> จริงๆมันต้องออกทางบ้านบึง แต่ผม เลยเลยบ้านบึงไปนะ ทีนี้ยาวเลยครับ เกือบถึงพัทยา บริเวณที่ เห็นไกลๆ เป็น ทะเลนะครับ เป็นทะเลแล้วก็ โรงไฟฟ้า บางปะกงนะถ้าผมจำไม่ผิด มันเลยทำให้ลมทะเลพัด เย็นสบาย พรุ่งนี้เช้านะครับ จะถ่ายบรรยากาศวิว ให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันครับ สวัสดีตอนเช้าครับท่านผู้ชม เช้านี้ ผมถ่ายภาพบรรยากาศ บริเวณที่ เรามาจอดนอนกันนะครับ เป็นภูเขาที่อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ซึ่งบรรยากาศค่อนข้างดีเพราะว่าด้านหลังเนี่ย จะติดภูเขา นี่คือ จุดที่เรานอนกันนะครับสามคัน คุณพ่อของรุ่นน้องผม ที่ อนุญาตให้เรามานอนเนี่ย ท่านอยากจะเปิดเป็นจุดจอดนอน ตอนนี้กำลัง วางพิกัดนะครับว่าจะให้นอนตรงไหน แล้วก็เปิดวิวทิวทัศน์ ให้คนที่มาได้นอนนั้นได้เห็นนะครับว่าที่นี่ทิวทัศน์ สองฝั่งครับด้านหลังก็จะเป็นภูเขา แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นทะเล ทำให้ข้อดีของที่นี่คือลมจะพัดเย็นตลอดเวลา นี่ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้น อากาศค่อนข้างเย็นสบายเลยครับ นี่ครับ บรรยากาศเช้าๆโอ้โหลมเย็นแล้วก็ เสียงนกร้อง ภาพที่เห็นไกลๆด้านล่างนั้นเป็นภาพของ ตัวเมืองชลบุรี นี่ครับเห็นไกลๆนะครับถัดจากตัวเมืองก็จะเป็นทะเลแล้วครับเป็นวิวทะเล จึงไม่แปลกที่ เวลา เรามาอยู่ที่นี่แล้วจะสัมผัสได้ถึงอากาศเย็นตลอดเวลานะครับเพราะลมพัดจากทะเลขึ้นมานั่นเอง พัดมาทางเขา บริเวณนี้ผมคิดว่าถ้าพัฒนาเป็นจุดจอดนอนนั้นเนี่ย น่ามาจอดนอนพักผ่อน เพราะว่าอากาศค่อนข้างเฟรช หายใจเต็มปอดแล้วก็ทำเสียงเสียงนกเสียงกานี่เต็มเลยครับ ธรรมชาติดีมากๆ เดี๋ยวผมจะไปทำกับข้าวให้กับ ลูกชายนะครับสองคน หลังจากที่เขา ทานข้าวเสร็จก็จะรีวิว รถตู้ Maxus ทั้งสามคันให้กับท่านผู้ชมได้ชม ทั้งสามคันก็มี การออกแบบตกแต่งภายในที่แตกต่างกันไป คนที่อยากจะมีรถตู้นอนนะครับเป็นของตนเอง ผมแนะนำให้ลองศึกษาดูนะครับเพราะว่า รถเนี่ยมันก็จะต้องเหมาะกับการใช้งานของ ของของเราด้วยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนรีวิวรถท่านจะเห็นเลยนะครับว่าแต่ละท่านเนี่ย ตกแต่งรถเนี่ย เหมาะสมกับตนเองกับครอบครัวยังไงนะครับ แล้วก็ใช้งานได้จริง ทำให้ ตอบสนองความต้องการของเรา เด็กๆมื้อเช้า ทานสเต็กนะลูก
ครับ
เดี๋ยวป๊าป๊าจะทำก๋วยจั๊บ ส่วนป้าจินให้กินสลัด อ่าโอ้ น่ากินไหมลูก
ก่อนป๊าป๊าจะทำสลัด
โอ้
ป๊าป๊าทำไข่ดาว
อ้อได้
ให้ป้าสองฟอง
เดี๋ยวจะกินไข่ดาวด้วย อืม เดี๋ยวป้าดูสิ อ่านี่ใกล้ได้ละ
จะหน่วงกว่าเยอะ
น้ำหนักใช่ไหม
ไอ้นี่แหละ คือที่มันหน่วงที่เราไฟก็คงไม่ได้แบบไฟบล็อก
นะ คันนี้คันนี้น่าจะ convince คุณสุภาพสตรีให้ไปด้วยนี่ บอก ไปเลยเดี๋ยวโดดไป ภรรยาคุณเอก enjoy ในการไปแคมปิ้ง
ครับ
ใช้ได้เลยนะ
ครับ
เออ
ลุยงาน
ลุย
มอไซค์
สายลุยลุยนะ
สาย ธรรมชาติ ศึกษาแล้วก็ศาสตร์สิ่งแวดล้อม
เขา เขาไปเวลาไปค่ายเขาไปนอนใน ในป่าในเขาในคลองในอะไร
สบายมาก ก็ถือว่ารสนิยม
เขาลุยกับผม ขออนุญาตรีวิวรถพี่วิทย์หน่อยนะครับ ของพี่วิทย์นี่ได้รถมาจากที่พัทลุงใช่ไหมครับพี่
No เอ่อ
พังงา
พังงา
อ๋อ พังงา พอไปเจอรถที่พังงาก็ตัดสินใจซื้อเลย แล้วก็ส่งมาที่กรุงเทพเลยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด พี่วิทย์บิวข้างในค่อนข้างสวยนะครับ อ่า สวีทโฮม มีห้องน้ำ อันนี้คือเตาแก๊สนี่ใช้ได้จริงใช่ไหมครับพี่วิทย์ครับ
ใช้ได้ครับ
โอ้ เตาแก๊สใช้ได้จริง
ผมไม่เคยใช้
โอ้ ตู้เย็นสวย ไมโครเวฟใช้ได้จริง อ่า เมื่อกี้ลืมโชว์แอร์ครับ มีแอร์ใช้งานได้ ห้องน้ำใช้งานได้จริง นี่เป็นห้องนอนนะครับ หลังจากตื่นนอนก็ปรับเป็นโต๊ะทำงานนั่งทำงานได้ โอ้โห สวยครับพี่วิทย์ ออกแบบสวยมาก ท่านผู้ชมครับ ข้อดีของ เอ่อ พี่วิทย์ก็คือว่าพี่วิทย์สามารถนอนตามขวางได้ครับ นอนตามแนวขวาง พอนอนตามแนวขวางปุ๊บเนี่ย ทำให้ ได้พื้นที่เพิ่มนะครับ ได้พื้นที่เพิ่ม สามารถที่จะทำเป็นห้องครัวเพิ่ม ซิงค์ล้างจานเพิ่ม ได้อุปกรณ์เพิ่ม โอ้ แจ๋วมากเลยครับ
โวลต์หกร้อยยี่สิบแอมป์ no สามร้อยสิบแอมป์
อ่า แล้วก็มีโซลาร์เซลล์ เยี่ยมเลยนะครับ สวยงาม ถ้าไปแหล่งท่องเที่ยวไหนที่มีปลั๊กอิน ก็สามารถเสียบปลั๊กได้ แต่ถ้าไปที่ไหนที่ไม่มีปลั๊กอิน ก็จะมีด้านบนเป็นแผงโซลาร์เซลล์ ผมพยายามยืดสุดๆแล้วรถของพี่วิทย์ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะครับ ที่นำ Maxus V แปดสิบ มาแต่งค่อนข้างสวยงามน่ารักมากครับ ของผมก็จะออกแนวลูกทุ่ง
มี เมื่อคืนมีหนึ่งคันประกาศขายรถรุ่น
อ๋อเหรอครับ
เจ็ดแสนห้า
โอ้โหแพงมากครับ
มีคนสนใจเลย แต่ไม่รู้ปิดกันเท่าไหร่ไม่ประกาศ
ของผมนี่ได้ได้มาจากเต็นท์ Wish Motor
อ่า
ล็อตที่ผมได้นี่ได้มาสามคัน
อ่า
ครับ ไม่รู้ว่าล็อตต่อไปจะได้มากี่คัน นี่ครับท่านผู้ชม นี่เก็บอุปกรณ์ครัว ด้านบน นอนได้ครับ ให้ป้าจินนอน แอร์ผมใช้ Mitsubishi Inverter มุ้งลวดติดเองครับสั่งออนไลน์มาสองร้อยกว่าบาท ใช้ได้จริงครับ
เสียบตรงนี้ได้นะครับ
รกหน่อยครับเพราะเมื่อคืนนอนกับ ลูกๆสามคน ของผมเนี่ยงบประมาณไม่มากผม ด้านหลังเป็นที่ เก็บอุปกรณ์ครัวสายไฟเพิ่มเติมครับ บางทีก็เอารองเท้าวิ่งไปด้วย อย่างที่เรียนท่านผู้ชมไปนะครับข้อจำกัดของผมคือผมเนี่ยตัวสูง เพราะฉะนั้นผมจะต้องการความยาวเมตรเก้าสิบ พอใช้ความยาวเมตรเก้าสิบปุ๊บผมจึงทำห้องครัวในรถไม่ได้ซิงค์ล้างจานไม่ได้ ก็เลยต้อง ปรับกลยุทธ์นะครับใช้ด้านนอกแทน ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ มีความสูงเกินสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ย ก็คงจะต้อง ออกมาแนวรูปแบบของผมที่ผมทำอยู่ แต่ท่านใดนะครับความสูงไม่ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าสามารถนอนตามขวางก็ สามารถออกแบบนะครับได้ฟังก์ชันสวยๆแบบรถของพี่วิทย์เมื่อสักครู่นี้ ของผมไม่ได้ทำ แผงโซลาร์เซลล์แบบพี่วิทย์นะครับ พี่วิทย์นี่เขาทำปลั๊กอินด้านข้างเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ แต่ผมเนี่ย ทำปลั๊กอินด้านล่างครับอ่าหลบอยู่ด้านล่าง ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมครับเพราะว่าผมมีระบบปิด แล้วก็ด้านใต้ก็มี อ่า คอยร้อนนะครับ เสียงก็จะไม่ค่อยรบกวนเท่าไหร่เสียงเบามากครับ กลางคืนก็นอนสบาย ที่ผมไม่ติดโซลาร์เซลล์เพราะว่า ผม คิดว่าเวลาไปเที่ยวไหนเนี่ย ก็มักจะมีปลั๊กให้เสียบไฟอยู่แล้วแล้วก็ด้านบนเนี่ยผมจะเอาไว้กางเต็นท์นอน เวลาไป เที่ยวภาคเหนืออากาศหนาวๆก็อยากจะนอนบนหลังคารถ นี่แหละครับ ความสุขของการมีรถบ้าน ท่านใดอยากมีรถบ้านเนี่ยข้อแรกที่ผมแนะนำเลยก็คือ ต้องลองนอนในรถบ้านดูก่อนนะครับ บางคนเนี่ยลองนอนดูแล้ว ไม่ไม่ถนัด นอนแล้วไม่มีความสุขเนี่ย ทำรถบ้านไปก็อาจจะไม่คุ้ม แต่ถ้าใครลองทดลอง ทดลองนอนแล้วมีความสุขก็ ค่อยไปทำรถบ้านก็ดีนะครับ นี่คือสถานที่ที่เรามาแคมป์กัน ด้านหลังเป็นเขา ด้านหน้าเป็นทะเล และกำลังจะพัฒนาเป็นจุดจอดนอนในอนาคต ราคาถูกๆนะครับ คุยกับคุณพ่อเจ้าของที่ บอกว่าอยากจะให้คนมาเที่ยวชลบุรี ซึ่งใกล้มากครับ จากกรุงเทพมาที่นี่ไม่ถึง แปดสิบ กิโล วิ่งทางมอเตอร์เวย์ออกทางบ้านบึง แล้วก็ ห่างจากตัวเมืองเนี่ยไม่เกิน แปด กิโล สะดวกสบายครับ นี่ครับบรรยากาศ โอ้โห ร่มรื่น ผมชอบที่นี่ตรงที่ลมพัดเย็นตลอดเวลา อีกคันหนึ่งยังไม่ได้รีวิวให้เพราะว่า น้องๆยังไม่ตื่นนะครับ เกรงใจ นี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่ ซื้อมาพร้อมกับไล่ๆกับคันของผมนะฮะ ได้มาสามคัน แต่คันนี้เนี่ย เจ้าของเขาไม่อยากให้คนคนรู้ว่าเป็นรถนอนนะครับ ก็เลยไม่ได้ติดแหลกหลังคาหรือ ไม่ได้ติดบันได ไม่ได้ติดออนนิ่ง ดูภายนอกก็เหมือนรถตู้ธรรมดาเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วข้างในเนี่ยคันนี้สมบูรณ์แบบที่สุดเลยครับ full option เลยฮะ โดยเฉพาะห้องน้ำ ห้องน้ำนี่ สามารถอาบน้ำน้ำอุ่นได้ด้วยนะครับ ระบบน้ำระบบไฟคันนี้สมบูรณ์มากๆครับ สามารถที่จะขับถ่ายได้จริง ในรถ นะฮะ แล้วก็อาจจะต้องใส่จุลินทรีย์เพื่อย่อย สมบูรณ์แบบครับ ถ้ามีโอกาสคงจะได้รีวิวให้ชม แดดยามเช้านี่วิตามินดีนะฮะ ค่อนข้างดี เราก็เวลาไปแคมป์บางทีก็ไม่ค่อยได้กางออนนิ่งนะครับ เพราะว่าอยากจะนั่งรับแดด เพื่อได้วิตามินดีเข้าสู่ร่างกาย ตอนหายจากโควิดนะครับ คุณหมอบอกว่าคนไทยเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ผมว่าเราทำ
ไม่ค่อยได้วิตามินดี
ใช่ครับ
แล้วก็แนะนำให้กินวิตามินดีสามเพิ่มแล้วก็ตากแดดนะครับ ผมก็เลยต้องเชื่อฟังคุณหมอ นี่แหละครับเป็นบรรยากาศ การไปแคมป์ของคนที่ชอบ วิถีชีวิตรถบ้าน ก็จะเป็นความสุขอีกแบบหนึ่ง ประหยัดค่าใช้จ่าย ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากครับ เมื่อวานนี้เลิกงานเสร็จปุ๊บก็มาได้เลย
เปลี่ยน
แล้วก็ได้ใช้เวลากับครอบครัว
เราไปได้เราเรายอมรับ
ในอนาคตคงจะพัฒนาเป็น จุดจอดนอนนะครับ เดี๋ยวถ้าหาก พัฒนาเสร็จแล้วเนี่ย ก็คงจะ แชร์ location หรือแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบอีกที